สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญานาคำ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้หนูจะมาพูดความในใจ จากใจลูกถึงคุณพ่อศักดิ์ชัยทรัพย์อัปประไมยค่ะ ตั้งแต่ที่คุณพ่อได้ดูแลพวกหนู พวกหนูสัมผัสได้ถึงความรักและความเมตตาจากคุณพ่อ คุณพ่อเปรียบเสมือนบิดาผู้ใจดี ที่อยู่ท่ามกลางพวกหนูเสมอมา หนูขอขอบพระคุณ คุณพ่อที่ได้ สนับสนุนส่งเสริมพวกหนูทางด้านการศึกษา ด้านวิชาการ ด้านคุณธรรมและจริยธรรม และรวมถึงด้านเทคโนโลยีต่างๆ ที่คุณพ่อได้พัฒนาให้กับพวกลูกยอแซฟแห่งนี้ ขอพระพรของท่านนักบุญยอแซฟองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน โปรดประทานพระปรีชาญาณตลอดจนสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง เพื่อคุณพ่อจะได้มีพละกำลังในการสานต่อภารกิจของพระเป็นเจ้าตลอดไป ด้วยความเคารพรักอย่างสูงจากพวกลูกยอแซฟทุกคน ขอขอบคุณค่ะ
กราบเรียนคุณพ่อศักดิ์ชัยทรัพย์อัประไมย ที่เคารพรักอย่างสูง ดิฉันครูวันวิสากุศลส่ง หรือที่เด็กๆชอบเรียกกัน ว่าครูแม่เป็ดค่ะ วันนี้กราบขออนุญาตคุณพ่อ ที่จะกล่าวความในใจ และกล่าวคำขอบคุณคุณพ่อ เนื่องในโอกาสที่คุณพ่อ ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่ง ผู้บริหารที่โรงเรียนมราสวรรค์พิทยาค่ะ ก่อนอื่น ต้องขอขอบพระคุณ ในน้ำพระทัยอันดีงาม ของพระผู้เป็นเจ้า ที่ได้นำพาคุณพ่อศักดิ์ชัยทรัพย์อัประไมย มาที่นี่เพื่อดูแลพวกลูกๆและพวกเราทุกคนค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ลูกๆทุกคนสัมผัสได้ ว่าคุณพ่อ ให้ความรัก ให้ความเอาใจใส่ ให้ความเมตตา ให้ความช่วยเหลือ และที่สำคัญคุณพ่อให้ความเป็นกันเองกับพวกลูกๆทุกคนค่ะ และมีสิ่งหนึ่ง ที่คุณพ่อ มีให้พวกเราคือ คุณพ่อ ให้อภัยพวกลูกๆทุกคนในเวลาที่พวกเราทำผิดพลาด คุณพ่อจะคอยชี้แนะ แนะนำตักเตือน ซึ่งพวกลูกๆก็ได้น้อมรับและปฏิบัติตามค่ะ ความจริงแล้ว ถ้าลูกๆทุกคนได้มีโอกาสกล่าวความในใจ ลูกๆทุกคน ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่า เรารักคุณพ่อ เราเสียดายเราเสียใจ ที่คุณพ่อ ต้องจากพวกเราไปอยู่ที่อื่น สุดท้ายนี้ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงค่ะ ที่คุณพ่อได้ดูแลพวกเราอย่างดีเสมอมา และ ขอ พระผู้เป็นเจ้า อำนวยพระพรให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีพละกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ต่อสู้อุปสรรคต่างๆในทุกๆวันได้อย่างดี โดยมีพระผู้เป็นเจ้าอยู่เคียงข้างท่านเสมอ และขอให้คุณพ่อ เป็นที่รัก ของลูกๆของทุกคนที่ได้พบเห็น และที่สำคัญให้เป็นที่รักของลูกๆใหม่ที่คุณพ่อจะได้ไปเจอไปพบค่ะ ด้วยรักและเคารพคุณพ่ออย่างสูง ขอบคุณค่ะ
ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบ อะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข เท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไปได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบ อะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ เสมอไป โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ หมดหัวใจ